กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nakeng Fishing วันนี้ผมมาตกปลาหมายธรรมชาติครับไม่ได้ออกมาตกประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วติดงานครับวันนี้มีโอกาสก็เลยมาตกครับ วันนี้เราอยู่ที่หมาย บ่อตกปลานะครับผมอยู่หลังเทศบาลตำบลตากฟ้าอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นหมายธรรมชาติ ตกฟรีครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศสภาพหมายยามเช้าๆครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศสภาพหมายยามเช้าๆนะครับผม เป็นบ่อธรรมชาติครับอยู่หลังเทศบาล อำเภอตากฟ้านะครับผมจังหวัดนครสวรรค์ ใครอยู่ใกล้ก็มาตกได้นะครับ มาลองดูครับผมพักผ่อนครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ลงเหยื่อกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:43 น.ลมหนาวมาแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วแถวนู้นเป็นไงบ้างครับผมแถวบ้านนาหนาวบ้างยังครับ มาลงเหยื่อกันครับ บรรยากาศดี
จับต้นทำกันดีกว่า ครูยังไม่ได้ตรวจ
ดีครับผม <coughs> ชุดใส่หน้าของเราก็จะเป็นตะกร้อวิ่งนะครับผม ผมได้สอนเทคนิคการผูกตะกร้อวิ่งไว้แล้วนะครับผมแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับใช้2ตะขอ เหยื่อที่ใช้เป็นลำตกปลาเยอะกันใหญ่นะครับ มาลุ้นครับผมว่าจะหมานไหม ลงไปเสร็จแล้วมาลุ้นกันดีกว่า มาแล้ว มาแล้วผมปลาหมานปลานินปลานิน มาแล้ว ปลามาแล้ว
เย้ได้ไปกินแล้ว
โอ้โหปลาไม่ปลานิน อ๋อดูตัวปลา ปลานินแน่เลย น่าจะเป็นปลานิน เรื่องนี้ โอ้โห โหดึงอย่างแรงเลยครับ ตัว ไว้ นี่พอแล้ว ดึงโคตรแรงเลย <laughs> ตัวนึกว่าปลายี่สก
ปลาอยู่ ต่างลูกไปดู
โอ้โหเราก็นึกว่าปลายี่สก
แค่ไปเอาหมวก เป็นอะไร
เก่า
ไม่เอาตัวอีก ปลาวะ ปลานิลอีกแล้ว เลย เฮ้ยกินติดปากติดท้องเลย
ยังไม่ต้องกินเลย
มาครับผม ติดทั้งปากติดทั้งท้อง
ยังไม่ต้องกินเลย ไม่เอา กินแล้ว น้องแก้ว
<laughs> ไม่อยู่ไม่อยู่ ไปสวยเลย
ทำไมจะไม่เอาจะไปนอนฟังเพลงเปิดเพลงฟังกันนะ เจอคนนึกผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปลาตะเพียนครับ ไปสวยอยู่
รถมันไปจอดเข้าห้องน้ำอย่างนี้
เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเอง มาแล้ววันนี้แน่นอนอย่างนี้ หมุนติ้วเลยพันมาแล้วมั้งเนี่ย ยังไงก็ว่าแล้วไง พันมาเลย
ใครตดวะเนี่ย
เออ ขีดในน้องแก้มตดแน่เลย
หนูไม่ได้ตด
คนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป
มุ้งครอบในห้องไอ้กุ้งไอ้เก่งปลาดึงเก่ง
ไหน
เร็ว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 
ต้องตอนไหม
คันที่สองนะ ยังถ่ายรูปเร็ว
อันนี้ปลานิล มาแล้วโอ้ยสัตว์เอ้ย ปลาตะเพียน โอ้โห
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
โอ้ ยมาอีกหนึ่งแต้มครับผม
เอาให้ตาเล็กกินสองตัว บ้านให้ตาเล็ก
ปลาตะเพียน เป็นบุ่งเลยนะ ว่ายอยู่หน้า
ปลาก้าง ปลาที่ก้างที่ตะเล็กกินตะเล็กเข้ากินปลาก้าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:20แล้วครับ แต่3 โมงเย็นแล้วสวิงยังไม่ได้ใช้งานเลยไม่รู้จะมีตัวให้ใช้งานหรือเปล่า ตอนนี้ก็ได้ปลานิลมา 4-5 แต้มแล้วก็ปลาตะเพียน2 แต้มครับ ดูกันต่อ กล้องไม่มาว่ะ
มีไหม ยังได้
ชอบอย่างนี้มั้ยวะ เอ้ย หมายถึงแต้มของผมปลานิลโฉบโฉบ ไม่ดึงเลย กลับบ้านดีกว่า
เหงือกบวมก็เลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกา 4 โมงเย็นแล้ว กลับบ้านดีกว่าครับ สวยอยู่
พี่เก๋
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชม ผลงานวันนี้ก็ไม่น่าเกลียดมีพอได้ไปทำกับข้าวครับ เก็บของแล้วครับ บ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวยอยู่ ก็ตัวสวยอยู่นะครับ
ได้โอเคดิเอายกสูงๆอย่าอ่อยลงดิ
ก็ไม่บอกว่าหมุนได้
อย่าอ่อยลงยกสูงนั่นแหละ เอา
เหยียบถังปลา
เหยียบไอ้นั่นแล้ว
แล้วบอกก็เดินหน้าไป หันคันนั้นลง หันเหยียบมาฝั่งนี้